สวัสดีค่ะ
ผมเองครับ อย่าเพิ่งปิดโทรศัพท์นะครับ
มีอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังครับ
เฮ้ย กอง
อ่ะกินเลยลูกอร่อยไหมลูก อืม กินเลยกินเยอะๆได้เลยลูก กินให้หมดนะลูกถ้าไม่พอยายทำไว้อีก มีเพิ่มมีอีกเยอะเลยลูกอร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
กอง มานี่สิ
มีหรือยังลูกเนี่ย เนี่ยนะ
ใครเอาตุ๊กตาไปไว้ในห้องน้อง
กองเองค่ะ ก็คุณสุเป็นคนสั่งให้เอาไปไว้เองนี่คะ
ฉันไม่ได้สั่ง
อ้าว
ฉันเป็นคนเอาตุ๊กตาไปเก็บ ถ้าจะเอาออกมา ฉันก็ต้องเป็นคนไปเอาออกมาเอง
เฮ้ยแต่ กองได้ยินคุณสุสั่งจริงนะคะกองได้ยินกับหูเลยอะค่ะ
กอง
ขา
ไม่ต้องเข้ามา
ค่ะ
ไปเอาตุ๊กตาในห้องพระกลับไปไว้ที่เดิม
ที่ห้องน้องบุญน่ะเหรอคะ
ใช่
ค่ะค่ะ อันแน่มันนั่งเจียมเจียมอยู่มองนี่นี่เอง อ่ะ กลับไปอยู่ที่เดิมนะ นะพูดง่ายๆเออ อยู่ตรงนี้นะอย่าออกไปเพ่นพ่านล่ะ คุณสุ ก็นี่กองยังแปลกใจอยู่เลยนะคะว่าคุณสุมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมออกไปเร็วจังอะ คุณสุ นี่คุณสุไม่ได้สั่งจริงเหรอคะเนี่ย แล้วใครสั่งอะ ใครสั่งอะคะ
บัคกะบูอินเตอร์